มื้อนี้สิพามารีวิวเจ้าตัววัดค่า pH แล้วก็สามารถวัดค่าปุ๋ย อ่าในดินหรือว่าในน้ำที่เฮาสิฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังนะครับเฮ็ดแนวใดนะครับแล้วก็วิธีการอ่าตรวจค่า pH ในแปลงมันสำปะหลัง ตรวจค่า pH ตรวจค่าปุ๋ยในถังอ่าที่เฮาจะเอาไปฉีดในอ่าแปลงมันสำปะหลังนะครับ ในคลิปนี้นำกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากพี่น้องนะครับกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่านะครับมื้อนี้มากับ น้องข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ติดตามมาเออมานอนสวนคือเก่า กรีดยางครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับได้เอาตัววัดค่า pH นะครับ เอามา เขาเรียกว่าเอามาตรวจค่า pH นะครับตัวนี้นะครับอ่าถือว่าดีเลยถ้าเกิดว่าเฮามีสิเป็นแบบใดก็ได้สิเป็นแบบซองก้านก็ได้นะครับเอามาวัดค่า pH ถามว่ามันดีบ่งใดนะครับอย่างแรกก็คืออันนี้บ่ได้มาโฆษณาดอกซะนะครับบ่ได้มาโฆษณา ถามว่าถ้าเกิดว่ามีตัวนี้นี่มันดีบ่งใดนะครับหนึ่งเลยเฮาสามารถรู้แนวทางนะครับอ่าว่าเฮาจะปรับปรุงสภาพดินบ่หรือว่าควรปรับบ่เออจำเป็นบ่ที่ต้องปรับนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวนี้นะครับเฮาจะรู้เลยว่าอ่ะต้องทำการปรับค่า pH นะเออฮอดหม้องนี้แล้วก็ปรับจักหน่อยให้มันเหมาะสมกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลาเฮาอ่า ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับตัวนี้สามารถ เอาไปใส่อ่าดูว่าค่า pH เหมาะสมบ่นะครับเหมาะสมในที่นี้หมายถึงอ่าค่า pH นะครับต้องอยู่ที่ประมาณกรดอ่อนๆเมื่อเราไปฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังนะครับเขาจะ อ่าเขาเรียกว่าจะมีประสิทธิภาพกว่านะครับถ้าเป็นกรดอ่อนๆนะครับอ่าแล้วก็ เออมาเมืองนะครับว่ามันใส่ได้บ่ใส่ได้เวลาพี่น้องไปซื้อคือกันนะครับมีขายในช็อปอ่า ในร้านค้าออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นแอปต่างๆนะครับอ่ามีขายเออราคาก็อยู่ประมาณ หลักร้อยกว่าบาทนะครับบ่แพงเออ ตอนนี้นะครับเวลาเฮาซื้อมานะครับเฮาสามารถเช็คได้เอาไปเช็คค่าปุ๋ยเออปุ๋ยที่เฮาซื้อมานะครับบ่ว่าสิเป็นปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยเกล็ดแต่ว่าต้องละลายน้ำก่อนเด้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเอามาตรวจนี่มันต้องมีค่าปุ๋ยนี่พี่น้องสังเกตบ่ครับอันนี้เฟอร์ เฟอร์ริตี้เออแล้วก็ค่า pH นะครับสามารถปรับได้ตัวนี้มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้เด้อ นี่นะครับนี่ อ่าเลื่อนได้จักหน่อยมือเดียวนะครับทาย เออที่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวปรับไว้ตรงกลางผมเตรียมน้ำเตรียมน้ำไว้สองอย่างนะครับเป็นหยังคือเตรียมน้ำไว้เพราะว่าอย่างแรกนะครับเฮาสิตรวจค่า pH ในดินก่อน เราต้องใส่น้ำครับ กรณีที่พี่น้องจะตรวจค่า pH แม่นบ่ พี่น้องต้องตรวจในช่วงที่ดินเขามีความชื้น เออ อันนี้คือการที่เราปรับอ่าตรวจค่า pH ในแปลงมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนะครับเราจะใส่เนื้อดินเฉพาะหน้าดินนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังบ่เลิกนะครับบ่จำเป็นต้องขุดเลิก นะ เอาที่อยู่ในร่องนี่ละ ผมจะใส่น้ำในการ อ่าตรวจ หดลงไปประมาณหนึ่งครับ เพื่อว่าการเฮาสัมผัสอ่ากับดินที่ว่ามันมีความชื้น เอาสองหม่องก็พอเอานี่หม่องหนึ่ง อันนี้โอเค เอาสามหม่องไปเลยครับ นี่ อันนี้ใส่เหงามันสำปะหลัง ผมสิถิ่มไว้ประมาณ อ่าหนึ่งถึงสองนาทีแหละประมาณนี้แหละหรือว่าหนึ่งนาทีก็ได้เพื่อหยังเพื่อให้อ่าน้ำที่เขาลงไปนะครับ ให้ซึมลงไปชั้นล่างนะครับ แต่ว่าเขาสิตรวจชั้นเทิงที่ว่าเขาโดนน้ำ นะ อ่า อ่าเมื่อนี้นะครับ ผมสิ test แบบ ที่ว่าน้ำอยู่ในถัง แต่ว่าถังนี่จะประมาณสิบลิตรสิบกว่าลิตร อ่าประมาณนี้ละ จะหลายบ่หลาย แล้วก็ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ ปุ๋ยทางใบ แล้วก็สามารถฉีดพ่นทางดินได้คือกัน ฉีดพ่นใส่เหง้ามันสำปะหลังก็ได้นะครับ จะมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกคือน้ำดำเอ่อเอาน้ำแดงก่อนเออเดี๋ยวพี่น้องสับสนมาใส่อีก น้ำแดง น้ำดำ น้ำเขียวนะครับ เออ อันนี้นะครับอ่าถามมาพี่น้องพี่น้องหลายคนก็พยายามถามสูตรปุ๋ยทางใบ ผมใส่ตัวนี้จบครบเสร็จใส่กับยางพาราน้ำยางออกดีครับ เออแต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ดีดอกนะ เพราะว่า มันปงยอดไหมครับ เออมันนั่นจังหน่อยผมก็สิยาแล้วผมก็สิปิดแล้ว พอหรือยัง นี่นะครับ วิธีใส่ตรงกลางนี่คือคือปิดมันบ่เขาเลื่อนไปขวามันก็ไปอ่า เบิ่งค่า pH นะครับเขาเลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนสองเทื่อครับแก๊กอ่ามันจะไป fertility อันนี้ก็คือค่าปุ๋ย นี่พี่น้องสังเกตตารางนะครับ ด้านบนนี่จะเป็นค่า pH นะครับ เป็นสีสีสีตารางนี่ หนึ่งถึงเก้านี่เป็นตารางอ่า ค่า pH ส่วนตัวล่างนะครับอ่าอิหยังเนี่ย alkaline ideal two ideal two นี่พวกนี้จะเป็นค่าปุ๋ยนะครับ เออ อิหยังนี่ acid ไอ ซี fertility เออจากอ่านถือบ่ถือนะครับ พี่น้องกะเอาบอกมาไหม <laughs> คอมเมนต์มาบอกเนี่ยจะผมอ่านถือบ่ถือบ่ได้เก่งภาษาอังกฤษปานใดนะครับก็สามารถอ่านได้จักหน่อยอยู่ไปะจากพ่อบ่พ่อเอาไปเมืองเลยนะครับ ไปตรวจเมืองค่า pH ว่า อ่ะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมเคยวัดเบิ่งนะครับ ปีที่แล้ว อยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดเก้า ก็ถือว่าบ่ได้พอใจปานใดก็อยากปรับค่า pH ให้มัน อ่าลงกรด กลายเป็นกรดจักหน่อยนะครับบ่แม่นว่ากรดอีหลีเด้กลายเป็นกรดอ่อนๆอ่าเรามาเช็คค่า pH ก่อนครับ อ่าประมาณหนึ่งแล้วน้ำลงไปแล้วนะครับ ผมสิตรวจเบิ่ง อ่าเวลาสิใส่นะครับ พี่น้องควรทำความสะอาดตัวนี้เด้อแต่ว่าอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดนี่หยังนะครับ ผมเสร็จมาเรียบร้อย เขาจะวัดเบิ่งครับ อันนี้ผมปรับไปที่ค่า pH อ่าให้เวลาเพิ่นจักหน่อยครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเลื่อนนะครับ ไปจากเลขเจ็ดไปหาเลขหก อ่ะอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า อ่ะได้สิขยับหม่องให้มึง อ่ะมันสุ่มอยู่เด้ มังเด้อจากเจ็ดกว่ามันสิเลื่อนไปครับ เลื่อนไป เออขยับไปเรื่อยๆขยับมาอยู่ที่ หกจุดเก้า คือเก่าเพราะว่าผมเคยวัดมันก็อยู่ หกจุดเก้า แหละแต่บ่พอใจผมสิเพิ่มกรดลงไป มันมีวิธีนะครับว่าเพิ่มกรดอะไรที่นี่นะครับผมสิมาเมืองคาปุ๋ย ผมสิเลื่อนมาฟังพี่ได้บัดนี้ผมสิเลื่อนมาฟังพี่ อ่ะปรับมาแล้ว ไอเดียวครับ เห็นบ่ทั้งล่างให้พี่น้องเมืองทั้งล่างอย่าไปเมืองตัวเทิงเด้อเห็นบ่เห็นตัวทั้งล่างบ่สองทั้งล่างนะ มีปุ๋ยครับ เกิดจากอิหยังเกิดจากการอ่าใส่อ่า ปุ๋ยทางใบสูตรเมื่อกี้ที่ผมมาให้เมืองนะครับผมฉีดพ่นใส่เหงามันสำปะหลังไปแล้วรอบหนึ่งด้วยกันนะครับแล้วก็อาจมาจากน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปปรับน้ำเมืองไปเมืองคาน้ำว่าน้ำสามารถเอามาฉีดพ่นใส่กับมันสำปะหลังได้บ่ฉีดพ่นทางใบได้บ่อ่าเดี๋ยวไปเมืองหมองใหม่ก่อน เดี๋ยวเด้อเอาเซตแบบพ่อขาวๆพี่น้อง เซตแบบพ่อขาวๆอ่าขออนุญาตพี่น้องจักหน่อย นะครับมือเดียวครับ เอาเซตผ่าเจ้าของนี่ละ อ่าไปหม่องที่สองครับ หม่องที่สองว่ามึงน้ำกันบ่เนี่ยผมจะวัดค่า พี เอช ก่อนเด้อ จิ้มลงไปเลย อ่าหม่องไหนออนนี่ออนแล้ว มาดูค่า พี เอช ครับ กับประมาณ หกจุด แปด หกจุดเจ็ด หกจุดหก อ่าหม่องนี้ผมใส่หยังลงไปนี่เดี๋ยวเด้อ ตอนแรกว่าสิสามใส่มูลสัตว์ครับ เออใส่มูลสัตว์ที่ผมหมักเอาง่ายๆคือน้ำหมักชีวภาพมาเมืองคาปุ๋ยบ่เนี่ยมันอยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด นี่เนาะประมาณนี้ หกจุดหก หกจุดเจ็ด นี่แหละมาดูคาปุ๋ยครับบ่ต่างกันเลยไอเดียวคือกันนะครับเมืองทางล่างนี่ อ่ะ หาอีกหมองนึง เดี๋ยวเสร็จจังหน่อย เสร็จส่งสดถ่ายเองเจ้าของคือเก่า มาวัดคาปุ๋ยครับบัดนี้เอ้ยคาพีเอสก่อน วัดค่า พี เอช เนาะมังเด้อ เสียบลงไปครับอ่าซุ่มเสียบง่าย เดี๋ยวเด้อหานี่ของซุ่ม อ่าเมืองไปน้ำกันครับ ตอนนี้เขากำลังเลื่อนไปหาหกนะครับทางเทิงเด้อมังทางเทิงเด้อ กำลังเลื่อนไปนะครับประมาณ หกจุดเก้า อืมนิ่ง หกจุดเก้า พี่น้องนิ่งแล้ว บอแลน เอามาเมืองขาปุ๋ยคือเก่าครับอันนี้ผมวัดสามหม่องด้วยกัน บ่ต่างกัน ไม่ต่างกันเลย นี่ไอเดียวครับ นิ่ง อีกหม่องหนึ่ง นั่นขยับเริ่มมาหลายปุ๋ยเด้อ เออขยับมาตรงประมาณเลขหาทั้งเทิงนั่นให้มึงทางล่างเด้อพี่น้อง อ่ามีปุ๋ยขาวๆที่นี่ ไปผมสิพาไป วัดค่าน้ำก่อนแล้วก็สิพาไปผสมปุ๋ยเหมือนกับการ อ่า วัด อ่าเหมือนกับการวัดค่าปุ๋ยในถังฉีดพ่น ทางใบนะครับอันนี้เป็นน้ำอ่าขอเสร็จจังหน่อย ทำความสะอาดน้ำผมสิวัดค่า pH ก่อนเด้อพี่น้อง ผมเลื่อนมาทางค่า pH แล้ว จุ่มลงไป ค่า pH อยู่ประมาณ หกจุดสาม เออ หกจุดสอง หกจุดสาม อ่ามือสั่นจังหน่อยพี่น้อง เออ อยู่ประมาณนี้ครับ สิมาเบิ่งค่าปุ๋ยในน้ำว่าเขาอาจจะมีปุ๋ยปนมานำเพราะว่าน้ำเอามาจากบ้านเออ มีค่าปุ๋ยเออ อ่าเมื่อกี้ที่ผมวัดมันอาจจะมีส่วนจากน้ำเพื่อกัน แต่ มาเมืองนี่ป่ะเนี่ย มาเมืองตัวปุ๋ย อ่าตัวนี้จะเป็นตัวนำพาแล้วก็ตัวส่งเสริม แต่ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยครับตัวนี้คือผสมมาเรียบร้อย สามอย่างนี่มันสิมีค่าที่บ่คือกันแต่เมื่อเราผสมลงไปนะครับมันจะเป็นค่าที่เหมาะสม อ่าสารรุ่นถ้าเมืองน้ำกันว่ามันจะเป็นแนวใดนะครับพี่น้องอย่าสะกดขามเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ นะครับถามได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากรู้อีหยังเนี่ยอยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างมือจักหน่อย บ่มีหยังอันตรายครับปลอดภัยทุกอย่างเพราะว่าเป็นสารอินทรีย์ ผมสิมาวัดค่า pH ก่อน ตัวแรกเป็นน้ำดำครับ จุ่มลงไปเลย ตัวนี้จะออกเป็นด่างนะที่ผมได้วัดเบิ้งนะครับจะออกเป็นด่างหรือว่ากลางๆตัวนี้น้ำดำอ่าน้ำดำจะอยู่ประมาณเลขเจ็ดขยับขึ้นไปหาเลขแปดครับเลี้ยวบางดีๆ อ่ามันอาจจะสั้นจังหน่อยพี่น้องนี่ มันจะออกไปด่างเลย เออกลางไปด่างไปด่างนั่นแหละ นี่เห็นบอกขยับมาเลขแปดแปดกว่า เออ แปดกว่าสิไปหาเก่าด่างเลย นะ ที่นี่ผมสิปรับไปคาปุ๋ย ปุ๋ยไม่มีครับบ่มีปุ๋ยอหย่างแต่อย่างใดเลยน้ำดำ นี่ พี่น้องอย่าสับสนตัวนี้จะเป็นตัว น้ำพา แล้วก็ซอยอหย่างหลายๆอย่างนะครับเอาล่างล่างให้น้ำนี่แหละ ตัวต่อมาครับ ผมจะมาวัดค่า pH น้ำแดง น้ำแดงเนี่ยผมเคยวัดแล้ว อ่า จักจิ้วอะไร เอาว่ามือน้ำกัน ตัวนี้ค่า pH อยู่ประมาณ หก หกก็คือกรดกรดอ่อนๆเริ่มกรด เออสยับขึ้นไป กลางๆพอดี หกจุดสอง หกจุดสาม ขยับมายังตีงอยู่ เอาเด้อเออตั้งได้อยู่บัดนี้ นี่ นิ่งแล้วครับประมาณ หกจุดสี่ หกจุดสาม หกจุดสี่ หกจุดห้า อ่ากลางเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ผมสิเลื่อนมาทางปุ๋ยบัดนี้ ฟังเนี่ยเสียงก๊อกแก๊ก ปุ๋ยครับ มีไอดิวอ่าก็ถือว่าโอเค อ่าโอเคมังทางหลังนะพี่น้องเด้อ ถือว่ามีปุ๋ยตัวนี้ก็มีปุ๋ยเด้ในตัวนี้มีปุ๋ยไปนำ ถือว่าหลายพอสมควรแล้วก็เป็นตัวตั้งต้นที่บ่แม่นธาตุอาหารที่เป็นสารอาหาร อ่าถือว่าโอเคครับ ล้างจะหน่อย อ่าทั้งล้างทั้งเสร็จ เวลาเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาก็ควรทำความสะอาดก่อนเด้อมันจังสิแม่นยำ ตัวต่อมาครับเฮามาเบิ่งค่า pH น้ำน้ำเขียวก่อน น้ำเขียวบ่แม่นน้ำอัดลมเด้ ค่า pH เป็นกรดจัดเลยศูนย์เลยพี่น้องต่ำเลย เป็นกรดเลยตัวนี้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นสารอินทรีย์นะครับ เอามาผสมเฮ็ดเองนะครับก็ซื้อมาจากช่องทางออนไลน์มีขายอยู่นะครับบ่ขออนุญาตบอกได้นะครับ อ่ะค่า pH เป็นกรดเลย มาเปิงปุ๋ยบั่นปุ๋ยหนักปุ๋ยแห้งพี่น้องต่ำเลย <laughs> สุดเลยนะครับถามมันหมุนรอบได้เพราะว่ามันสิหมุนรอบแล้ว มันแห้งครับอ่าที่นี่ อ่ะเอาไว้ก้อนบัดนี้ที่นี่ผมสิมาผสม อ่ะมือเดียวพี่น้อง มือเดียว ผมสิกะอยู่ประมาณจอกหนึ่งเดี๋ยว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 ใส่หลายบ่ได้ผมสิกะประมาณจอกหนึ่งมันบ่ถึงสิบลิตรดอก พอ หลายขวดบ่จัก ตัวนี้ ทำกัน อ่าปกติผมต้องเติมน้ำน้ำแดงก่อน พอ อันสุดท้ายน้ำเขียว เวลาเขาผสมเนี่ยควรที่จะไปผสมน้ำก่อนค่อยเอามาใส่ถังเด้อ ถ้าบางอย่างมันอาจจะเฮ็ดให้ตกตะกอนได้ตัวนี้ก็ อ่ะพอ แต่ว่าใส่อย่างละนิดละหน่อยผมก็ว่าหลายอยู่เด้ ฟ้าได้เป็นฟ้าได้เอาใส่โหลด อ่ะเถือกฟ้าแล้วพี่น้อง อ่ะบ่มีการตัดต่ออหย่างหรอกบัดนี้ เอาแบบเรียวๆเลยมือเลยครับ ไม่มีอันตราย เพราะมันเป็นสารอินทรีย์นะครับผมรู้อยู่แล้วว่าเอาผมผมเอามาจากไส เฮาสิมา วัดค่า pH ก่อนเลื่อนมาเรียบร้อยนะครับ อ่า เวลาเขาไปใส่พี่น้องกับกะให้มันแม่นเด้ออันนี้ผมคร่าวๆให้มึง เอาวัดค่า pH ก่อนเลยนะครับค่า pH จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ จุ่มไปประมาณนี้ สองต่อหนึ่งส่วน นี่ ค่า pH จะอยู่ประมาณปกติ ถือว่าเหมาะสม หกจุดเจ็ด หกจุดแปด ครับ เห็นบ่อ่านิ่งเด้ มาเมืองค่าปุ๋ยป่ะเนี่ย มีปุ๋ยครับ ให้อยู่ประมาณเท่านี้ถ้าให้หลายการฉีดพ่นทางใบนี่มันสิอาเซียนให้ใบใหม่ใบเหี่ยวเฉาได้นี่ล่ะเวลาเฮาฉีดพ่นเป็นหยังเขาเจ้าคือบอกว่าให้ฉีดยามเช้ากับยามแลงยามที่บ่มีแดด นี่ล่ะเพราะเขามีปุ๋ย ที่นี่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมวัดแล้วเนี่ย อ่าที่ผมวัดเนาะค่า pH มันสิบ่คือกัน เวลาฉีดมันครับสำปะหลังคือกันว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลให้พี่น้องตรวจอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าอ่ะปุ๋ยที่เราฉีดพ่นลงไปมันจะมีประสิทธิภาพบ่ อ่าจังน้ำดำที่ผมวัดเนาะตัวนี้จะออก อ่าเป็นด่างเออจะออกด่างน้ำดำเป็นด่างเด้อตามที่ผมถ่ายให้มึงเมื่อกี้ ตัวนี้จะออกเป็นกรดอ่อนๆถึงพอดี กรดอ่อนๆถือว่าเหมาะสม แต่ตัวนี้เป็นกรดจัด เมื่อเฮาละลายน้ำแล้วเขาสิอยู่ในประอ่าค่า pH ที่เหมาะสมก็คือกรดอ่อนๆ เอามาร่วมกัน มันก็ได้น้ำตัวนี้ ตัวนี้เขาสามารถเอาไปฉีดพ่นได้ ผมเสียไปใส่มันเนี่ยผมเสียไปงดใส่เหงามันสำปะหลังครับ อ่ามันหน่อยมันใหญ่บ่คือกันเพราะว่าแต่ละพันธุ์มันบ่คือกัน ผมเสียหดใส่เหงามันสำปะหลังครับเอาต้นน้อยนี่ก็ได้ นี่ล่ะเป็นหยังผมก็ว่าเวลาฉีดพ่นทางใบอยากให้ เดี๋ยวเด้อ อยากให้หดอยากให้เขาน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเขาน้ำ อย่างแรกเลยเขาสิแตกใบอ่อนครับ เมื่อเขาแตกใบอ่อนรากเขาสิหากินเออ นี่ผมสิหดลงแล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่ผมใส่อันนี้ล่ะเป็นหยังเมื่อกี้มันคือมีค่า pH เหมาะสมแล้วกับปุ๋ยหลาย ใส่อ่า น้ำหมักสูตรระเบิดหัว อ่าว่าแม่นไหม ใส่ ปุ๋ยหมักสูตรระเบิดหัวเออ นี่หดลงไป นี่ละ แต่ว่าอยากให้มันได้ผลให้พี่น้องเขาน้ำครับ ถ้ามีรถบัวรดน้ำจะดีเลยเวลาให้น้ำใส่เหงามันสำปะหลังเพราะว่าเขาสิค่อยๆลงไปอันนี้เขาเทเทแห้งเกินไปพี่น้อง อ่ามีประมาณนี้นะครับผู้ใดบ่เข้าใจอีหยังก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือพี่น้องถ้าอยากได้ตัวนี้ไปฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังของท่าน หรือบ่อยากฉีด คอยอยากให้ระบบน้ำตัวนี้สามารถตอบโจทย์ครับ เออชุดหนึ่งนะครับอ่าพร้อมค่าจัดส่งนะครับค่าแพ็คสินค้ารวมแล้วหกร้อยห้าสิบบาท บ่แพงผมให้เฉพาะ ห้าสิบท่านเท่านั้นเพราะว่ามันมีจำกัดนะครับมันบ่มีหลายปานนั้นนะครับผมเพิ่งสั่งมาเฮ็ดใหม่เพราะว่าคนอยู่บ้านเขาเจ้าก็พากันสั่งหลายเออ จักเป็นอีหยัง อันเว้าซื่อๆก็อยากได้เออเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเราก็คืออยากได้นำ นี่เป็นแนวนี้ล่ะ หน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าถังหนึ่งเออไม่ใช่ขวดหนึ่งนะครับมันจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบซีซีอันนี้เป็นขวดที่เอามาใส่ซื่อๆได้บ่แม่นว่าขวดเป็นแบบนี้นะครับผม บ่ได้ซื้อขวด ผมเอาขวดที่ว่ามันเหลือ นะผมเอาขวดที่ว่ามันเหลือใส่เอามาใส่ ผู้ใดอยากได้เออโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หก สามนะเออถ้าอยากได้หรือว่าอยากจะสอบถามมึงก็ได้คือกันบ่ได้ว่าบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับอันนี้สำหรับคนที่บ่อยากไปตามหาสูตรนั่นสูตรนี้แล้วคือผมเอามาใส่ในสามขวดเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเฮาอยากจะฉีดพ่นทางใบช่วงนี้ผมบอกเลยว่าอย่าฟ้าวฉีดบ่แนะนำให้ฉีดถ้าสมมุติว่ามันฉีดได้จริงๆดินซุ่มเอ่อดินเปียกยอดเดิน อยากจะฉีดเออ เอาสารจับใบมาผสมใส่น้ำฉีดพ่นให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะผู้ใดอยากจะฉีดทางดินอยากจะใส่เข้มก็หันได้บ่กะได้คือกันนะครับเป็นการดีเลยได้สองทางเลยทางแรกคือเฮ็ดให้ดินซุ่มซื่นนะครับทางที่สองก็คือเพิ่มธาตุอาหารลงไปในดินนะครับถือว่าดีปรับค่า พี เอช ด้วยนะครับสามารถปรับค่า พี เอช ได้ตัวนี้นะครับเฮ็ดให้ดินเหมาะสมว่าง่ายๆคือสมมติว่าดินเป็นด่างหรือว่าดินเป็นกรดเอาตัวนี้ไปใส่เขามีค่าความเป็นกรดอ่อนๆเขาก็จะปรับให้เป็นกรดอ่อนๆถึงกลางนะครับ ดินเป็นด่างก็สามารถปรับให้เป็นอ่า กรดอ่อนๆได้ดินเป็นกรดก็สามารถปรับให้เป็นกรดอ่อนๆได้ถือว่าดีเลยเอาผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หก สามครับเออ อ่ะมีประมาณนี้สวยแล้วสิออกเมื่อบ้านไปหาอาบน้ำจักหน่อยก็สิไปล้างรถเออไปเซ็ตรถ ขายรถได้บัดนี้ยามเว้นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้องอยู่แต่นำรถนะครับบางเทื่อก็บ่ได้อยู่ผู้ใดอยากได้รถมือสองก็โทรหาได้คือกันเบอร์เดียวกันเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปครับผมอาจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เหนียว ไปเมื่อ มา เร็วเร็ว เร็ว เมื่อเฮือนเฮา